สวัสดีครับวันนี้ มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับคันนี้เป็น Chevrolet Colorado นะครับตัวนี้เป็นปีศูนย์หกนะครับเรียกว่าหน้ายักษ์อ่ะตัวนี้ ก็หล่อๆไปเลยอ่าเดี๋ยวผมพาดูรอบตัวรถก่อนนะครับนี่ สีสันสวยงามครับคันนี้เดิมบางอ่านี่แล้วก็มาด้วยใส่แม็กนะครับแม็กเวล รัดด้วยยางสองห้าห้า ห้าสิบขอบสิบแปดนะครับนี่ได้ทรงหล่อๆไปเลยตัวนี้เป็นตัว แอล ที นะครับเป็นตัวท็อปมีไฟอยู่ข้างหูกระจกนี่ครับ Colorado ยังอยู่นะครับนี่ สีสันสวยงามครับ อ่า เดี๋ยวดูภายในซับประตูกันครับ นี่ ตัวนี้เป็นไฟฟ้านะครับนี่เห็นไหมซับประตูสวยงามมาก นี่ภายในห้องโดยสาร นี่โคตรเนียบครับเบาะไม่มีขาด อ่า เม็ดโอเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับรถไม่มีชนหนักมานี่สติกเกอร์ แอล ที ก็ยังอยู่ฟิล์มก็ หกสิบ สี่สิบคือแบบใหม่ๆเลยอ่าสีสันสวยงามครับ นี่ ใส่แม็กลงล้อจัดทรงนิดหน่อย อ่านี่ครับ ไฟออกทุกจุดนะครับ สีสันสวยงามมีริ้วรอยนิดหน่อยอ่ามาดูด้านหลังกันครับตัวนี้เห็นไหมสติกเกอร์สองพันห้า ที ดี Intercooler ก็ยังอยู่เห็นไหม common rail ครับนี่ เชฟโรเลตยังอยู่ครบนะครับนี่สติกเกอร์ภาษาอังกฤษอ่าเห็นไหม นี่ ใครกำลังหาอยู่ใช้งานคุ้มๆเลยครับคันนี้ได้ไปหล่อๆเลย นี่เห็นไหมแม็กสวย สีสันสวยงามครับคันนี้ แอล ที ก็ยังอยู่เห็นไหมครับ นี่โคโลราโดอ่ะมาดูซับประตูฝั่งนี้กันบ้าง อ้าวทางนี้ล็อกเดี๋ยว ผมเปิดให้ดู นี่ครับ เห็นไหมหล่อๆเลยริ้วรอยมีตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับแต่ว่าโดยรวมถือว่าโอเค นะครับ ห้องเครื่อง อ่า ห้องเครื่องเดิมๆเลยครับเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนี่เห็นไหม เป็นปุ้งแผ่นเพจนี่เห็นไหมครับแผ่นเพจ นี่ ใช้งานยาวๆเลยครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถ ตัวนี้เป็นเครื่อง ดีแม็ก นะครับเป็นตัวแรกเลยของโคโลราโด ของเชฟได้ติดเครื่องฟังเสียงกัน นี่ครับห้องโดยสาร สตาร์ทติดง่ายครับคันนี้โอ้โห นี่ไง เกียร์ชิดๆครับคันนี้แอร์เย็น นี่เสียงเครื่อง เป็นไงเสียงเครื่องนิ่มๆ ไอระบาย ไม่ค่อยมีครับไอระบายถ้าร้อนขึ้นมาก็เป็นบางๆหน่อย อ่าเสียงเครื่อง ก็ ผมเปิดราคาเลยแล้วกันครับ ใครที่สนใจกำลังมองหารถใช้งานนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้โคตรคุ้มเลยครับเชฟโคโลราโดเอาไปหนึ่งแสน สองหมื่น เก้าพันบาท อ่ะ รถอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ สองครับ ก็บอสรับสายครับโอเคครับขอบคุณครับ